ทำหน้าอะไรกัน <laughs> อาบน้ำหน้าหนาวเสร็จแล้วมาทาทาหน้าขาว โอ้ตัวบุ้งเลยตัวบุ้ง <laughs> ดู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 สองพี่น้องนี่เขาเล่นอะไรกัน <laughs> ทาแป้งอย่างกับเด็กอนุบาล <laughs> นึกว่าเด็กนึกว่าเด็กอนุบาล เอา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  เดี๋ยวมดแตกลังมดแตกลังกัน
ตัดด้วย
คลิปไร้สาระ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระของพี่กับน้อง เนี่ย คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อเลย ไปละไปละเอามาบ๊ายบายท่านผู้ชมเลยเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายบุ้งกี
บ๊ายบายอ่าเฮเซครับเฮเซบ๊ายบายครั
แคนดี้ จอยเจมี่
บ